อุ้ย ว้า อุ้ย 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 โอ้ย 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 ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่ปุณปุณ CS กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเราถูกต่อแตนหรือว่าผึ้งต่อยนะผู้ชมครับหรือว่าแมลงอะไรก็ได้นะครับผู้ชมครับที่มันมีเข็มพิษนะที่เมื่อเวลามันต่อยแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บทันทีเมื่อมันฝังเหล็กในเข้ามาในตัวของเรานะผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการปฐมพยาบาลนะ ก็คลิปนี้นะผู้ชมครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผู้ชมครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผู้ชมครับโอเคเราไปดูกันเลยครับผู้ชมครับไป ก็สำหรับวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อ สัตว์มีพิษเนี่ยมาต่อยเรานะผู้ชมครับหรือว่ามากัดเรานั่นเองในช่วงฝนตกนะผู้ชมครับก็มักจะมีแมลงหรือว่าสัตว์ต่างๆที่บินมานะผู้ชมบินมาเยอะแยะเลยหรือว่ามาทำรังตามบ้านเรานะผู้ชมมาหลบฝนนั่นเองหรือไม่บางทีเนี่ยมันอาจจะมาทำรังตามต้นไม้ของคุณนะผู้ชมครับแล้วคุณเนี่ยก็ไปด้อมๆมองๆหรือว่าไปเดินแถวๆนั้นไปตัดกิ่งไม้อะไรมันก็บินมาต่อยเราได้นะผู้ชมครับ ผมก็จะมีวิธีการรักษานะผู้ชมเวลาลูกหลานคุณเนี่ยหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยไปทำอะไรหรือว่าไปเล่นอะไรที่ไหนนะก็เวลาโดนต่อยก็จะได้ดูคลิปนี้ก็จะได้มีสาระและความรู้นะผู้ชมครับโอเค เรามาดูกันเลยครับผู้ชมครับ แมลงหลายชนิดที่มีเหล็กในเช่นผึ้งต่อแตนเป็นต้นนะผู้ชมครับเมื่อต่อยมันมักจะทิ้งเหล็กในเอาไว้นะและภายในเหล็กในจะมีพิษที่มีฤทธิ์เป็นกรดบริเวณที่ถูกต่อยจะมีการบวมแดงแล้วก็คันนะผู้ชมครับแล้วก็ปวดอาการปวดเนี่ยจะมากหรือจะน้อยขึ้นอยู่กับบริเวณที่ถูกต่อยและสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลว่าเราแพ้หรือไม่แพ้นะผู้ชมครับโอเค วิธีการปฐมพยาบาลเมื่อเราถูกต่อยนะผู้ชมครับทำความสะอาดบริเวณที่ถูกกัดต่อยด้วยน้ำสะอาดนะถ้ามีเหล็กในก็ให้ดึงเหล็กในออกทันทีนะครับเพื่อลดปริมาณพิษที่เข้าไปอยู่ในร่างกายนะครับปกติพิษจะถูกฉีดจนหมดในเวลาอันรวดเร็ว นะครับท่านผู้ชมครับ 2 ใช้เล็บมือหรือใช้บัตรหรืออะไรที่แข็งๆนะคุณผู้ชมครับ
และที่เจ้าสาวที่เจาะประเด็นเรื่องชีวิตค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมหลายคนนะคะที่มักจะใช้การโทรผ่านไลน์เป็นหลักเพราะว่าอยากประหยัดค่าโทรใช่ไหมล่ะ
ขูดเอาเหล็กในออกมา หลีกการใช้แหนบดึงออกนะครับ
แค่มี Wi-Fi ก็โทรได้แล้วด้วยใช่ไหมการใช้ไลน์ในยุคนี้ แต่บางครั้งอะทุกคน
ดึงเหล็กในออกนะคุณผู้ชมครับก็คือเนื่องจากจะทำให้พิษเนี่ยหลั่งออกมามากขึ้นนะคุณผู้ชมครับ
เราโทรไปหาคนอื่นแล้วสายมันขึ้นว่าสายไม่ว่างโทรเท่าไหร่ยังไงก็ไม่ติดสักทีทำไงดี หลายคนโทรผ่านไลน์เป็นหลักโทรกดค่าโทรแล้วก็มี
3. สามารถประคบเย็น ครั้งละประมาณ 10 นาทีเพื่อลดอาการบวมเฉพาะที่นะครับผมนะคุณผู้ชม 4. หลีกเลี่ยงการเกานะคุณผู้ชมครับ หรือว่าแกะบริเวณที่คุณผู้ชมถูกต่อยนะหรือว่าถูกกัดนะคุณผู้ชมครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการ ติดเชื้อซ้ำซ้อนนะคุณผู้ชมครับ 5. สามารถรับประทานยาต้านฮิสตามินนะคุณผู้ชมครับ ทายากลุ่มยาต้านฮิสตามินและยากลุ่มสเตียรอยด์เพื่อลดอาการคันและปวดแสบปวดร้อนนะครับ 6. ถ้ามีอาการปวดแสบปวดร้อนหรือว่าปวดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณผู้ชมสามารถกินยาพาราเซตามอลเพื่อแก้ปวดได้ 7. ควรไปพบแพทย์หากสังเกตเห็นอาการใดๆที่แย่ลงหรือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ผิวหนังบริเวณนั้นเกิดการติดเชื้อได้แก่มีรอยแดง มีการบวมหรือว่ามีอาการเจ็บปวดเพิ่มขึ้นมีแผลผุพองหรือมีน้ำเหลืองบนบริเวณที่เกิดแผล 8. ในรายการที่มีอาการแพ้รุนแรงเช่นบวมบริเวณใบหน้าหายใจลำบากแน่นหน้าท้อง แน่นหน้าอกขออภัยนะผู้ชมครับหน้ามืด วินเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนช็อกหมดสติและเสียชีวิตในที่สุดนะครับผม รีบพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลทันทีหรือว่าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับ แนะนำว่าอย่าถ้าเกิดว่ามีอาการอะไรให้รีบส่งโรงพยาบาลโดยทันทีนะครับ 9. สำหรับผู้ป่วยที่มีโอกาสสัมผัสแมลงที่แพ้บ่อยๆ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรได้รับยา แก้แพ้โดยทันทีนะครับผู้ชมครับหรือว่ายา อินพิน พีส เพนหรืออะไรสักอย่างผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะผู้ชมครับก็จำไม่ได้ แบบพกติดตัวเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินและเรียนรู้วิธีใช้อย่างถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่า ผมเนี่ยอ่านไม่ได้นะผู้ชมกับภาษาอังกฤษนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อยาไว้ให้นะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะผมจะขึ้นชื่อยาไว้ให้ ก็ ผู้ชมครับก็ขอบคุณข้อมูลจาก Google นะผู้ชมครับที่ผมไปอ่านมาเมื่อกี้นะผู้ชมครับถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าเกิดว่าใครชอบให้ก็ไลค์ใช่ให้ก็แชร์นะก็สำหรับวิดีโอนี้นะก็ละครที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชมได้เห็นไปตอนต้นน่ะเป็นแค่การแสดงหรือว่าเป็นแค่การจำลองแค่นั้นเองนะคุณผู้ชมครับผมไม่ได้โดนมันต่อยจริงๆนะแล้วก็วิดีโอที่เห็นในตอนต้นเนี่ยเป็นเพียงแค่การจำลองสถานการณ์นะคุณผู้ชมครับว่าการ ต่อยของแมลงพวกนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคุณผู้ชมครับก็สำหรับวิดีโอนี้ชอบให้ก็ไลค์ใช่ให้ก็แชร์นะคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็เอาสาระมาให้คุณผู้ชมนะครับหวังว่าจะชอบกันนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆเลยนะแล้วกด
ตำรวจสภ. สุราษฎร์ธานีตรวจสอบเหตุนักเรียนอาชีวะยิงกันโรงเรียนปากทางเข้าวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีมีผู้บาดเจ็บ1 คน
Subscribe นะผมก็ขอ ขอบคุณในณที่นี้นะคุณผู้ชมครับสำหรับผู้ติดตามทั้งหมด 40 คนนะคุณผู้ชมครับที่มาฟังผมพูดอยู่ตอนนี้นะคุณผู้ชมครับ
เป็นนักเรียนระดับปวชอายุ 16 ปี ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นนักเรียนอาชีวศึกษาต่างสถาบันกว่า 10คน ตำรวจเร่งสอบพยานและตรวจภาพกล้องวงจรปิดเพื่อจับกลุ่ม
ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย